สวัสดีครับพี่น้องคนหาปลาราษีครับ ครับ มื้อนี้ผมก็สิพามายามเบ็ดกับอ้ายนะครับ ช่างจบเนาะครับ พี่น้องครับ อ้ายเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นใส่เหยื่อมีครับผม นี่ครับ ไส้เดือนครับ แล้วก็ปูน้อยนะครับ
น้อย ครับ อีหลี
น้อยอีหลีครับ ครับ ตัวนี้ก็อยู่ท่งบันตังนะครับ ครับผม ท่งบันตังเฮาครับผม เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ฝั่งแถวบ้านหนองอึ่งนะครับ น้ำท่วมหมดเนาะครับ ก็เลยมาหากินกับอ้ายอยู่นี่นะครับ เบ็ดก็บ่ได้เอามาคือเก่าครับ เบ็ดอยู่พุ้นนะครับ ฝั่งบ้านหนองอึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ พี่น้องว่าสิหมานบ่นะครับ กับอ้ายเพิ่นใส่คะกันนะครับ เป็นไส้เดือนแล้วก็กะปูน้อยนะครับ อ้ายเพิ่นก็มาได้เมียอยู่นี่นะครับ อ้ายเพิ่นเป็นคนสุรินทร์นะครับ ครับผม ครับ ไปลุ้นนำกันเลยครับ ครับ มาแล้วครับ เหยื่ออะไรพี่
โอ้โห
ยังไม่เห็นตัวพี่
นี่นี่นี่
โอ้ย ปลาค่อใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวกะปูเล่น
เหยื่อกะปูครับ มาแล้ว ครับ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเอากันเนาะครับ อุ้ย ค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแถวนี้ชาวบ้านเพิ่นบ่ขายสระกันครับ ครับ ก็เลยมีพันธุ์ปลาให้ได้หาอยู่หากินเนาะครับ พี่น้อง โอ้โห มาแล้วครับ ปลาค่อใหญ่ อื้อหือ โอ้โห เบิ่งดิ้นครับ มาแล้วครับ เหยื่อปูครับ โอ้ มี 6-7 ขีดเลยครับ พี่น้อง
กินลึกอยู่แล้วครับ
กินเลิกครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้โห สุดยอดครับ ปลาไซส์งามแฮงครับ เดี๋ยวจับโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ โอ้โห นี่ครับ ตัวแรกครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะครับ
คันแรกด้วยนะ
คันแรกด้วย อ้ายเพิ่นว่า
โอ้ ตาย
ครับ พี่แกบอกว่าถ้าบ่ตัดมันสิตายนะครับ เพราะมันกินเลิกครับ ครับ ตอนนี้ก็ฟ้าเหลื่อมนะครับ แต่ว่าดาวก็มีนะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ วิธีเกาะเหยื่อนะครับ ปูเฮา
ใส่ข้างตาเลย
ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ดิ้นปล่อยนะครับ ปุ๊บ
เกาะหน่อย
ครับ
มาเลย
ครับ เหยื่อไส้เดือนยังบ่ทำงานนะครับ อ้ายเพิ่นว่า
ใส่สามหลังเอง
อ๋อ ฝั่งนี้สามหลังครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปยามกับอ้ายเพิ่นต่อนะครับ ครับ ใส่งามๆ นะครับ เดี๋ยวอ้ายเพิ่นขังปลาไว้ก่อนครับ เพิ่นใส่ฝั่งนี้ไว้สามหลังนะครับ เหยื่อปูสองแล้วก็ไส้เดือนหนึ่งครับ หมานมาแต้มหนึ่งแล้วครับ ครับผม ติดตามกันยาวๆ เลยนะครับพี่น้อง ครับ ลุยๆ กันเลยครับ ครับ ตอนนี้กำลังติดตามอ้ายเพิ่นอยู่เนาะครับ ก็คันนาค่อนข้างฮกแน่เด้อครับ ครับ ตอนนี้ก็ลุ้นกันยาวๆ ครับ ครับ บางหันปลาแล่นออกครับ ปูมัน <laughs> หมุนหญ้าเนาะครับ ครับ หลังนี้เหยื่อหล่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นใส่เหยื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันต่อครับ ครับพี่น้อง <coughs> น้ำท่วมคันนานะครับ ทางค่อนข้างสิไปยากนะครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันยาวๆ เลยเนาะพี่น้อง ครับ ปูค่อนข้างสิตายเร็วเนาะครับ เพราะว่าฤดูนี้ก็บ่แม่นฤดูใส่เหยื่อปูนะครับ พอดีอ้ายเพิ่นมาลองเบิ่งนะครับ ปกติแล้วเหยื่อปูเฮาสิใส่ไอ้หน้าลมอวยนะครับ บ้านเฮาเอิ้นหน้าลมหนาวเข้าใหม่ๆ นะครับ ปลาสิกินปูดีนะครับเนาะ ครับพี่น้อง หม่องนี้เลิกนะครับเนาะ เดี๋ยวสิลุยไปนำอ้ายเพิ่นเนาะครับ ครับ มันเป็นทางรถเกี่ยวเนาะครับ เป็นร่องนะครับ ครับพี่น้อง อ้ายเพิ่นว่าหลังนี้มีอาการครับ ครับ เบิ่งครับ เบ็ดจมมิดเลยครับ บ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่นะครับ ทางค่อนข้างสิยากครับ อันนี้เหยื่ออะไรพี่
ไม่รู้เหยื่ออะไร
เอ้า จำไม่ได้แล้ว <laughs> จื่อเหยื่อเจ้าของบ่ได้ครับ เหยื่อสองชนิด ครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ว่าอ้ายเพิ่นสิได้บ่เนาะครับ ปลาตัวนี้คือดึงแฮงเด้อ
มิดเลย
ดึงเหมือนปลาไหลอะพี่ ถ้าเป็นเหยื่อไส้เดือนน่าจะเป็นปลาไหล เหยื่อปูเราก็ปลาช่อน ครับ อู้ย ดึงคักดึงแน่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ไปพันอยู่พุ้น
อันนี้ต้นหญ้านะครับ
ครับ ทางค่อนข้างสิลำบากนะครับพี่น้อง มาลุ้นกันเลยครับ ว่าปลาหยังนะครับ เจอยังพี่ ครับพี่น้อง หลังนี้บ่อยู่นะครับ อุ้ย เบิ่งครับ พันหญ้าแตกเมิดเลยครับพี่น้อง โอ้ เสียดายครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนะครับ ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบ็ดง้างเลยครับ สงสัยเป็นเอี่ยนใหญ่นะครับ เบิ่งครับ
บิดออกข้าง
<laughs> บิดเบี้ยวไปเลยครับ ครับผม ครับพี่น้อง ทางค่อนข้างสิลำบากคือกันนะครับ ย่างติดแคมฮั้วเลยครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ข้ามมาอีกคันแทหนึ่งนะครับ โอ้ ทางค่อนข้างก็สิย่างยากนะครับ ครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนมาอีกแต้มเลยครับ ไซโลครับ <laughs> มาแล้วครับ
เกินไปแล้ว
เกินไปแล้ว <laughs> อ้ายเพิ่นว่า เอาเก็บครับ ครับพี่น้องมาสรุปผลงานกันนะครับ ก็อ้ายเพิ่นก็ใส่รอบแรกก็ได้มาตัวหนึ่งครับ รอบสองยามมาก็ได้สองตัวครับ ตัวไซโลตัวหนึ่งนะครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานไซโลรอบสองแล้วนะครับ ครับผม
ใหญ่ถึงใหญ่มาก
ใหญ่ถึงใหญ่มากอ้ายเพิ่นว่า <laughs> ครับ โอ้ยครับ นี่ครับ ก็ถือว่า หากินบ้านเฮาพอได้อยู่ได้กินครับ ปลาก็ไซส์งามๆ อยู่เนาะครับ ครับ ปลาค่อธรรมชาติ ปลาค่อนาเฮานะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ผมคงสิบ่ได้มายามกับอ้ายเพิ่นนะครับ มื้ออื่นผมเฮ็ดธุระนะครับ ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ